สนามเด็กเล่นภายในโรงเรียนบ้านบางประแดงหมู่ 3 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งอยู่ติดกับเขื่อนแม่น้ำท่าจีน เกิดการทรุดตัวของพื้นดินจากสาเหตุดินสไลด์ อันเนื่องมาจากระดับน้ำในแม่น้ำลดลง ทำให้ภายในบริเวณโรงเรียนได้รับผลกระทบรวม 4 จุด ประกอบด้วยบริเวณสนามเด็กเล่นข้างอาคารเรียน บริเวณท่อระบายน้ำทิ้งของโรงเรียน บริเวณเขื่อนขั้นดิน และบริเวณบ้านพักครู ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้แม่น้ำหลายสายมีปริมาณน้ำที่ลดระดับลง ส่งผลให้ดินเกิดการทรุดตัวจนพื้นทางพังเสียหาย เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านบางประแดงจังหวัดนครปฐมที่ต้องเผชิญกับปัญหานี้อยู่ จนทำให้เด็กนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนแห่งนี้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะ นายเพชรชายโสดประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางประแดงบอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเริ่มสังเกตเห็นพื้นดินมีการทรุดตัวและพื้นปูนเกิดรอยแตก จากนั้นอีก1 สัปดาห์ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ที่ตรงนี้เนี่ยมันสไลด์ตัวลงแม่น้ำสาเหตุเนื่องจากว่าแม่น้ำลดระดับลงต่ำลงแห้งมากนะครับทำให้ดินที่อุ้มน้ำอยู่ ในบริเวณโรงเรียนสไลด์ตัวออกแล้วก็ทำให้ดินข้างบนเนี่ยยุบตัวลงพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทางโรงเรียนต้องสั่งระงับเลยบอกว่าไม่ให้เด็กเข้าในพื้นที่ผู้ว่าการก็สั่ง บอกว่าให้ทำรั้วกั้น ให้หนาแน่นแม่แล้วก็เขียนว่าพื้นที่อันตรายห้ามเข้าโดยเด็ดขาด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ครูและนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้รู้สึกกังวลใจว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะในขณะนี้ได้รับผลกระทบไปถึง 4 จุดด้วยกัน จนทำให้ต้องมีการสั่งปิดอาคารเรียนไปแล้ว 1 อาคาร
เมื่อทราบว่าดินตรงนั้นทรุดเป็นหลุมใหญ่ขนาดประมาณ 1.2 เมตร แล้วพอดีมีวิศวกรมาเขาบอกว่า เขาสังเกตดูหลังคาบ้านแล้วบ้านมันเอียงนะ คุณครู อาจจะต้องอพยพออกไปอยู่ข้างนอก
กลัวค่ะ
กลัวยังไงคะ
กลัวว่าโรงเรียนจะเสียหายจะไม่มีที่เรียนโรงเรียนไม่ให้เดินเข้าไปเพราะมันอันตราย
พอวันจันทร์มาผมก็ ช่วยกันยกของออกเพราะดินมันเริ่มทรุดลงเรื่อยๆก็วันนั้นก็ย้ายที่เรียนเตรียมยกของออกย้ายออกเพราะกลัวจะทรุดตัวลงแล้วตึกมันจะรับไม่ไหวแล้วก็กลัวอันตรายด้วยครับ
ตอนแรกเห็นแค่รอยร้าวค่ะ แล้วอยู่ดีมันก็ทรุดลงไป กลัวจะไม่ได้เรียน กลัวว่าโรงเรียนจะพังเสียหาย
แม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะยังไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ตาม แต่ความกังวลใจของคณะครูและนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ยังไม่สามารถวางใจได้เลยว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่เพิ่มความรุนแรง และจะไม่ส่งผลกระทบไปยังบริเวณอื่นเพิ่มอีก ซึ่งในขณะนี้ทางโรงเรียนได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุและวิธีดำเนินการแก้ไขต่อไป สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ ชนรดีสุนทรโชติช่วง ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน